สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการ ห้า นาทีหมีมีเรื่อง รายการที่จะทำให้ทุกคนเป็นกูรูภายใน ห้า นาทีนะครับผมเอ๊ะแต่จริงๆนี่มันต้องเป็นของพี่โจ้นี่นะพี่โจ้ต้องเป็นพิธีกรเลยฮะพี่โจ้ไปไหนเอ่ย โอ้แอบมาหลับอยู่นี่เองพี่โจ้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าอยู่บนรถเงียบไปนิดนึงครับคุณผู้ชมครับพอดีเนี่ย
ฮะ
ผมเองเนี่ยแอบขึ้นมาก่อนเท็ดดี้แทนเพราะว่าคุณผู้ชมเนี่ยฝากมาบอกว่าอยากจะรู้เรื่องความปลอดภัยของเจ้า
ครับผม
Alphard กับ Vellfire ผมเลยขึ้นมาสำรวจก่อนเท็ดดี้แทน
ได้เลยพี่โจจริงๆมันไม่ไม่เยอะเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นไปอธิบายพี่โจเห็นภาพเลยดีกว่าบนรถเลยดีกว่า
อย่างนั้นขอเชิญเท็ดดี้แทนเลยครับ
ได้เลยครับผม
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไป รู้จักความปลอดภัยพร้อมๆกันของเจ้า Alphard กับ Vellfire กับเท็ดดี้แทนครับ โอ้โหอยู่บนรถนี่มันมันเงียบจริงๆนะครับเนี่ยมันมันรู้สึก smooth มาก เท็ดดี้แทนที่ผมขึ้นมาบนรถตรงนี้ก่อนเนี่ย
ครับพี่โจ ฮะ
ผมอยากจะมาสัมผัสระบบความปลอดภัยของเจ้า
ครับพี่โจ
Alphard กับ Vellfire ว่ามันเหมือนกันไหม
เหมือนกันทุกประการเลยครับตั้งแต่ตัวแรกจนถึงตัวท็อปสุดเลยครับพี่โจ
แสดงว่า
ไม่มีความแตกต่าง
แสดงว่านั่นคือ ความปลอดภัยที่เป็นมาตรฐานที่จะเกิดขึ้นกับ Alphard กับ Vellfire
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
แล้ว มันอยู่ตรงไหนบ้างผมพยายามใช้จิตสัมผัสมือสัมผัสแล้วอะไรหลายๆอย่างสัมผัสแล้ว
<laughs> ฮะ ไม่เป็นไรพี่โจเดี๋ยวผมอธิบายพี่เป็นทีละ
ผม
step step ตั้งแต่
อ๋อ
option อันแรกจนถึงอันสุดท้ายเลยครับพี่ว่ามีอะไรบ้างแล้วมีหน้าที่การทำงานอย่างไรบ้าง
เอาละครับอย่างนั้นช่วยอธิบายให้ผมฟังหน่อย
ได้เลยฮะ
เดินทางกันเลยไหมพวกเรา
ไปเลยครับพี่ไปเลยฮะ
ไปเลยครับผม
ครับผม
จริงๆแล้วมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
จริงๆระบบทั้งหมดนะครับมันจะทำงานอยู่ที่ตัวคนขับนะครับสามารถสัมผัสได้จากคนขับนะครับว่าระบบเนี้มันทำงานยังไงบ้างเอาพูดง่ายๆเข้าเรื่องเลยดีกว่าพี่โจ
อืม ครับ
คือระบบเนี้เขาเรียกว่าระบบ Safety Sense นะครับมีทั้งหมดด้วยกันห้ารายการพี่โจ
อืม
สงสัยว่ามีอะไรบ้าง
มีเซนส์ที่ดีแล้วผมรู้กำลังจะฟังคุณแล้วเอาเลยครับ
<laughs> โอเคครับผมอย่างแรกเลยนะครับเขาเรียกกันว่า Lane Tracking Assist ครับผมตัวนี้นะฮะมันจะทำงานในการควบคุมรถของเราให้อยู่ภายในเลนไม่ให้รถออกนอกเลนคือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวนะพี่เราเราออกนอกเลนไปปุ๊บระบบตึ๊ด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 
อือฮึ อ๋อ
อ่าดังก่อน
ง่วง
เท่านั้นยังไม่พอพวงพวงมาลัยเขาดึงกลับเบาๆให้ด้วย
ผิดเลน
ให้เรายังอยู่ในเลนของเราในกรณีที่เกิดเราเกิดอาการหลับในหรือเกิดเผลอนะครับผมขาดสติชั่ววูบอะไรอย่างเงี้ย
เรียกได้ว่าทำให้ทรงทรงดีอ่ะทรง่ดี
ใช ถูกต้องก็ยังอยู่ในเลนของเราอยู่
รักษาทรงไว้นี่เองแบบไทยสไตล์
<laughs> ถูกต้องฮะ
แล้วระบบที่สองครับ
ระบบที่สองนะครับเรียกว่าระบบ Pre-Crash Safety
Pre-Crash Safety
เรียกว่าระบบตัวนี้ช่วยเบรกก่อนการชนนะครับผมถ้าเกิดว่ามีอะไรด้านหน้ามาตัดผ่านรถพี่โจ้ ฟึบอย่างเงี้ยถ้าเกิดความเร็วพี่ไม่ได้สูงมากนะครับรถเขาก็จะเบรกให้เราอยู่กับที่โดยที่เราไม่ชน
เซ็นเซอร์ยิงเข้าไปเลยเหรอ
ฮะ ใช่ครับผม
โอ้ my god
ระบบจะเบรกให้เราเองโดยอัตโนมัติเลยแต่ถ้าเกิดพี่โจขับเร็วมากเกินไปนะอันนี้ระวังนิดนึงนะพี่โจชนเหมือนกันแต่ก็จะเบาลงครับพี่โจ
นั่นคือ
ทางที่ดี safety first เนาะอย่าขับเร็ว
นั่นคือ safety first ก็คือทำให้ทำให้ละมุนขึ้นเบาขึ้น
อ่าใช่ ถูกต้องถูกต้องครับผม
แล้วระบบที่สามครับ
ระบบที่สามนะครับจะเรียกว่า Radar Cruise Control ตัวนี้นะครับจะทำงาน
นี่ไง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 
ระบบล็อกความเร็วตามคันหน้า
นี่ไงข้างหน้านี่ไง
ก็คือสมมติพี่โจตั้งระบบความเร็วไว้ที่หนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ
เวลาถ้าเกิดว่าคันหน้าเขาอยู่ที่แปดสิบ พี่โจไม่ต้องแตะเบรกเลยคันหน้าเรารถเราเนี่ยความเร็วจะตามคันหน้าเลยพี่โจพอคันหน้าหลบไปปุ๊บความเร็วกลับมาเท่าเดิมเลยหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ขึ้นขึ้นไปแล้วขึ้นไปร้อย
อ่า
นี่นะคุณผู้ชมนี่นี่กำลังกำลังเห็นกันจริงๆเลยนะครับแล้วระบบต่อไปครับ
ถูกต้องครับผม ระบบต่อไปนะครับเรียกว่าระบบไฟสูงต่ำอัตโนมัติหรือ auto high beam
Auto High Beam
ใช่เวลาพี่โจ้ขับทางไกลเนี่ยมืดๆพี่โจ้ทำงานต่างจังหวัดบ่อยอยู่แล้วเวลาพี่โจ้เปิดไฟสูงนะครับผม
ครับ
ค้างไว้เลย เวลามืดๆเวลามีรถสวนทางมาหรือว่ามีมีรถอยู่ด้านหน้าอย่างเงี้ยไฟสูงเนี่ยเราจะปรับลงมาให้ต่ำเองโดยอัตโนมัติ
นั่นคือคำว่าอัตโนมัติตลอดเวลา
ใช่ฮะพอเวลาปุ๊บไม่พอไม่มีรถปุ๊บไฟสูงกลับขึ้นมาพี่โจ้ก็มองทางสว่างเหมือนเดิม
ความฉลาดในการอ่านค่าเควินของแสงว่ามืดหรือสว่าง
ฮะ
คำนวณด้วยมัน
ใช่ครับผม
โอ้ย
ถูกต้องฮะ
และระบบสุดท้ายนะครับ
ระบบสุดท้ายนะครับเป็นระบบ ป้องกันเขาเรียกว่าระบบอ่านป้ายจราจรดีกว่า
อือฮึ
ครับผมเป็น roadside assist นะครับผมตัวนี้จะบอกว่าในถนนนั้นๆน่ะ ใช้ไม่ควรใช้ความเร็วเกินเท่าไหร่
ไม่ควรใช้โอเค
อ่าแต่แต่พูดผมพูดไว้นิดนึงนะครับระบบตัวนี้มันมันมันมามันจะค่อนข้างแม่นยำในที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ
อือฮึอือฮึ
ในบ้านเรามันก็อาจจะ drop ลงไปนิดนึงเนื่องจากว่าป้ายจราจรเราค่อนข้างจางก็รู้กันเยอะ <laughs> ใช่ฮะ
ไม่ชัดเจนนั่นคือระบบที่มันแต่ที่สำคัญที่ที่แทนห้าระบบเนี่ยนั่นคือความเป็นมาตรฐานของเจ้า
ถูกต้อง
Alphard และ Vellfire ทั้งสองรุ่นเลยป่ะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับเหมือนกันทั้งสองรุ่นฮะ
ที่ผมเน้นย้ำเพราะผมอยากจะรู้จริงๆว่ามันอยู่ในสองรุ่นเลยนะ
ใช่ครับถูกต้องฮะ
แต่เมื่อกี้ตอนที่กำลังเปิดสัมภาระเอาไปเก็บเนี่ย
ฮะ
ผมเห็น E E E อะไรนะ
อี โฟร์ พี่ อีโฟร์
อ่า
ใช่ไหมใช่ใช่อี
อีโฟร์ใช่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 
โฟร์ ใช่ไหมอ่า ระบบตัวนั้นนะครับมันจะเรียกว่า Electric Four Wheel Drive คือขับเคลื่อนสี่ล้อครับพี่โจ้
อืม มั่นใจอยู่แล้ว
ถูกต้องฮะ
ไม่ว่าจะเป็นถนนที่เป็นฝนหรือว่า rain เนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าขับสี่รู้สึกว่า ไม่มี over หรือ understeer แน่นอนนะอารมณ์เนาะ
มั่นใจแน่นอน ถูกต้องครับผมระบบตัวนี้นะครับมันจะอยู่ในรถที่เป็นระบบไฮบริดเท่านั้นนะครับผมก็คือจะมีมอเตอร์สองชุดก็คือชุดด้านหน้าและชุดด้านหลังจะช่วยกันส่งกำลังกำลังขณะออกตัวให้เรามั่นใจยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ทันใจมากขึ้นครับพี่โจ
ผมฟังคุณแล้วเนี่ยผมอยากจะได้ Alphard หรือว่า Vellfire ที่เป็นไฮบริด
ซื้อสิครับพี่ฮะ
วันนี้สุดยอดจริงๆเท็ดดี้แทนขอบคุณมากครับ
ครับผมยินดีครับพี่โจครับ ถ้าเกิดใครมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสอบถามกันเข้ามาที่ตามนี้เลยนะครับเท็ดดี้ทั้งสี่สาขานะครับผมหรือทาง Facebook Inbox Facebook ได้เลยนะครับหรือ ไลน์ แอดของ Teddy Auto Sale นะครับเพราะ Teddy เราไม่ได้แค่ขายรถครับแต่เรายังห่วงใยคุณ
หรือคุณผู้ชมนะครับกำลังชมรายการของเรานี่คือรายการห้านาที
หมีมีเรื่องครับผม
รายการที่ต้องบอกแล้วว่าตอบโจทย์เรื่องราวของ Alphard กับ Vellfire ทำให้คุณเป็นกูรูอย่างแน่นอนแต่สิ่งที่เป็นกูรูไม่ใช่ว่าคุณจะเจ๋งขนาดนั้นเขาจะบอกถึงรายละเอียดที่เกิดขึ้นกับรถที่มีมาตรฐาน
ต้องฮะ
ชั้นครูที่จะเกิดขึ้นสำหรับเรื่องราวของ Teddy Auto Sale นี่เอง
ใช่ครับผม
และวันนี้ผมเองโจโจ้ครับ
เอ่อเท็ดดี้แทนครับ
ต้องลาจากไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ